มีคอมเมนต์เขาถามว่าแบบรอบนี้นะใครเป็นกัปตันจริงๆกัปตันในคอมเมนต์ก็แบบถามหามันมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็เดี๋ยวอ่ะซาวเสียงกันแล้วกัน
ส่วนตัว เจ้าเสียงหน่อยว่าแบบ
เนี่ยชุดเนี้ย รายชื่อ26คนคนดูคิดว่าใครเป็นกัปตันนะ
ใคร แล้วเอาเราสองคนไหมอ่ะพี่เซียนลองก่อนเลย
อ่ะ คือคราวที่แล้วครับก็เป็น
พีรดล
พี่นิวพีรดลฉ่ำรัศมีเป็นกัปตันนะครับซึ่งดูจากชุดเนี้ยดูจากผู้เล่น
ค่ะ
senior เนี่ยมันก็จะมีทั้งพี่ไม้อะ ปฏิวัติคำใหม่นะ
วีระเทพไหม
ซีเนีย วีระเทพที่เป็นผู้เล่นที่ติดมาต่อเนื่องนะครับ
อ่า
กำพล
กำพล
คำพลด้วย
กำพลอายุเยอะสุดในชุดนี้
กำพลก็ อายุเยอะ
แล้วก็มีพี่โย่งพรรษาแหละที่เป็นคนที่ติดทีมชาติไทยมาหลายชุดติดมาโดยตลอดอายุเยอะแล้วมีความเป็นผู้นำมีความนิ่งนะครับ แต่ว่าคือถ้าถามส่วนตัวเนี่ย ผมว่าคนที่น่าจะแย่งกันคนที่มีอยู่ในข่ายจริงๆที่จะเป็นกัปตันลุ้นเป็นกัปตันในชุดนี้เนี่ย ก็คงจะเป็นพีรดลแล้วก็วีระเทพแหละ
อืมมองเหมือนกันเลย
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยชุดที่แล้วพรรษาก็ติดมาแต่ว่าคนที่ประกาศว่าเป็นกัปตันเนี่ยก็เป็นพีรดลอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ก็ต้องดูไปละต้องมาแข่งกับคนที่เข้ามาใหม่ละว่า
ใช่
คนที่กลับมาติดชุดนี้จะมีใครบ้างซึ่ง วีระเทพเองเป็นคนที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอน
อืม
สำหรับไทยเราเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากๆที่เป็นกัปตันอยู่แล้ว
ค่ะ
เช่นเดียวกันทางด้านพีรดลเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่มีโอกาสออกสตาร์ทแต่ว่าในตำแหน่งเดียวกับเขาเนี่ยก็ยังมีทั้งเวเดเชอร์มีทั้งอัครพงศ์
อืม
ก็ต้องรอดูแหละครับว่าอิชิจะเลือกยังไงเลือกทางด้านของ seniority ก่อนหรือว่าเลือกทางด้านของ เอา11ตัวจริงมานั่งกลาง11ตัวจริงในใจเขานะที่เขา mock ไว้มานั่งกลางแล้วจิ้มเอาจากในนั้นซึ่งมันก็
อืม
ออกได้ทั้งสองมุมแหละแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าก็อยากให้จาเตอร์เป็นกัปตันนะเขาดูแบบมีความมาดนิ่งดี
มีความเป็นผู้นำเนาะเออ แบบคิดว่าถ้าเป็นกัปตันทีมก็คงจะแบบคุมลูกทีมได้ดีอีกหนึ่งคนที่มองแล้วก็อยากจะให้เป็นกัปตันทีมอีกหนึ่งคนสำหรับเตยเตยมองว่าอยากให้พี่ไมค์เป็น พี่ไมค์เป็นคนที่เราจะเห็นในฟอร์มทีมชาติตลอดเนาะ
ครับ
เขาจะแบบมีความที่แบบกระตุ้น
มีปากมีเสียงอะ
น้องๆใช่ในทีมตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามก็เลยคิดว่าอยากจะลองเห็นอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆ อยากรอบนี้ก็คืออยากเห็นพี่ไม้เป็นกัปตันทีมค่ะแต่ว่า
ครับ
สุดแล้วแต่ก็คือก็ต้องแล้วแต่ทางสมาคมแล้วก็อิชิอิแหละว่าเขาจะเลือกใครแล้วแฟนๆอะ เลือกใคร
เนี่ยส่วนใหญ่พิมพ์มาเป็นเสียงเดียวกันเลยสุภโชคสุภโชคสุภโชค
ลองคอมเมนต์มาหน่อย อ๋อ แต่สุภโชคแมตช์แรกอาจจะยังไม่ได้ลงนะคะ
ใช่ครับผมว่าห้องเหนื่อยนะสุภโชคคือ่
ใช
ปกติผู้เล่นที่เป็นกัปตันก็จะมักจะเป็นแบบ
อ่า
ผู้เล่นที่เป็นแกนกลางให้กับทีมนะ
เขาบอกว่ากัปตันน่าจะเลือกคนที่ติดบ่อย
คนที่ติดบ่อยๆนะก็เนี่ยผม ว่าสองคนแหละ
ใครติดบ่อยสุดอ่ะใครติดบ่อยสุด
ใครติดบ่อยสุดอะชุดเนี้ยหมายถึงว่าติดมาเยอะสุดหรือว่าติดชุดอิชิบ่อยสุด
ๆโห
ติดชุดอิชิบ่อยสุด
ก็น่าจะเป็นปฏิวัติไหม
ก็ถ้าไม่ ปฏิวัติวีระเทพติดบ่อยสุด
เออประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ